สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ลักษณะโดดเด่นของพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ ก็คือผิวพรรณเขานะครับ ก็จะเป็นผิวพรรณมะระนะครับอ่าก็เป็นที่นิยมของเซียน นักเล่นนักสะสมทั่วไปนะครับ หลักการพิจารณานะครับก็คืออย่างบริเวณบัวด้านล่างขององค์หลวงพ่อนะครับเขาก็จะมีเส้นขีดขึ้นนะครับ แล้วก็ขีดลงนะครับ ก็คืออย่างเส้นขีดนะครับ ถ้าหล่อไม่เต็มไม่สมบูรณ์จริงๆนี่คือจะไม่เห็นนะครับจะไม่เห็นนะครับ อย่างพระองค์นี้นะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมเนาะก็คือพระจะได้สัดส่วนนะครับนะอย่างเพื่อนๆลองสังเกตดูบริเวณซุ้มนะครับ ซุ้มก็จะหล่อได้สัดส่วนนะครับ ซุ้มตรงนะครับนะ อย่างพิมพ์ต้อบัวขีดเนาะเขาก็จะมีหลายหน้านะครับ บางหน้าคือซุ้มบริเวณนั้นเนี้ยคือเขาก็จะต่ำลงมานะครับ แต่องค์นี้ก็คือข้อดีนะครับ ก็คือเขาจะได้สัดส่วนเลยนะครับ จมูกขององค์หลวงพ่อนะครับ จมูกขององค์หลวงพ่อถือว่าโด่งเลยนะครับ ถือว่าโด่ง นะครับ ชัดเจนนะ อืม พระก็หล่อได้ตรงนะครับ ประกบตรงนะครับ บริเวณด้านหน้าขององค์หลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็คือประกบตรงนะครับ พระไม่แอ่นนะ พระไม่แอ่นนะครับ อย่างบริเวณผิวด้านหลังนะครับ อย่างผิวบริเวณด้านหลังนะก็คือเป็นพระที่ใช้มาแต่คือก็คือใช้มาไม่นานนะครับ ผิวยังไม่มีการสึกเท่าไหร่นะครับนะแต่คือข้อเสียของพระองค์นี้นิดนึงนะครับ เขาก็จะมีคราบออกไซด์นะครับ มีคราบออกไซด์อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จมูกขององค์หลวงพ่อนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ก็ยังจมูกโด่งอยู่นะครับ จมูกโด่งอยู่นะ อย่างโคดธรรมจักรนะครับ โคดธรรมจักรเนี่ยถือว่าตอกได้ชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาพระไว้แบบเป็นองค์ครูไว้ศึกษาโค้ดนะครับ องค์นี้ผมถือว่าโค้ดองค์นี้น่าสนใจนะครับ ไว้คอยพิจารณาโค้ดได้เลยนะครับ อย่างบริเวณอกเรานะครับ ก็ตอกได้เกือบชัดเจนเลยนะครับ เกือบชัดเจนนะอ่าเนี่ยก็คือ ได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะ พิจารณาได้ง่ายเลยครับ ด้านล่างก็มีคราบออกไซด์เล็กน้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาพระไว้แบบเป็นองค์ครูไว้ศึกษาโค้ดนะครับ องค์นี้ก็ แนะนำว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ สำหรับเบอร์โทรผมนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ถ้าเป็น ไลน์ ผมจะใช้เป็น ไลน์ แอดนะครับ ก็คือ แอท เค โอ บี สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ก็สามารถทักหาเข้ามาได้นะครับ